ขอเสียงกรี๊ดดังๆและตบมือต้อนรับค่ะคุณนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยานนท์ค่ะ
มองซ้ายไม่เจอมองขวาไม่เจอนึกว่าจะโรยตัวลงมา ซึ่งทำให้ปีนี้เรา มีสีสัน นะครับมีแฟนคลับของน้องนุนิวมาให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็ร้องเพลง theme song ในปีนี้ของเราด้วยนะครับ
ป้ายไฟมาใหญ่มาก
นะฮะ เข้ามาผมนึกว่ามาผิดงาน นึกว่างานแฟนมีตนุนิว
เรียบร้อยไหมคะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุนิวอีกครั้งหนึ่งน้องนุนิวกล่าว
นุนิวมีอะไรจะกล่าวกับ
มีอะไรกล่าวกับแฟนๆหน่อยไหมคะเชิญค่ะ
แฟนๆไหมจ๊ะ
สวัสดีครับNuNewครับก็ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ส่วนตัวผมชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆอยู่แล้วครับ ทั้งอาหารทั้งบ้านเมือง และการ์ตูนครับอนิเมะชอบดูมากๆเลย ก็ในวันนี้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับขอบคุณครับありがとうございます。よろしくお願いします。
เสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีกับน้องด้วย
เนาะ
ยินดีกับแฟนคลับด้วย
ลุงป้าอย่างเราก็พลอยเห็นแล้วชื่นใจ นะครับเอาลำดับถัดไปครับ